เอามาช่องภาพผู้หญิงหมูควายกันในกูแกสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแอปอเดินทางมาอยู่ที่แม่อูคอขุนยวมแม่ฮ่องสอนค่ะ มาที่ทุ่งบัวตองค่ะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แอปอมาเยือนที่นี่นะแอปออยากจะบอกทุกคนว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ มาถึงนะคะ ก็เห็นแบบเหลืองอลามสวยงามมากเลยพาทุกคนเข้ามาดูดอกบัวตองใกล้ๆกันค่ะแอปปอนั้นผู้ยังไม่เคยเห็นดอกบัวตองนะคะ พอได้เห็นก็แบบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ มาถึงที่นี่นะคะก็ขอถ่ายรูปสวยๆซะหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกก็ต้องแบบจัดหนักหน่อยนะคะ กับรูปภาพที่มีเป็นพันกว่ารูปนะคะ ลงได้ สองสาม รูปเฮ้แอปปอพาทุกคนมาที่จุดเช็คอินกันต่อค่ะ มาถึงนี่นะคะ ต้องมาถ่ายที่ตรงนี้ค่ะ ถ้าไม่ถ่ายถือว่ายังมาไม่ถึงนะนี่ แม่อูคอทุ่งบัวตองค่ะ ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอนะคะ เห็นไม่เต็มป้ายแล้วก็พาพ่อมาถ่ายด้วยค่ะ วิวคือดีมาก จากนั้นก็มีน้องๆมาขอแอปปอถ่ายรูปนะคะ บอกว่าใช่พี่แอปปอไหมเนี่ย ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะอย่างนี้นะคะแอปปอก็โอเคค่ะ มาถ่ายรูปกันค่ะ มาถึงทุ่งบัวตองแล้วเราก็ต้องแบบร่าเริงสดใสอย่างกับดอกไม้ของทุ่งบัวตองนะคะ ใครยังไม่เคยไปทุ่งบัวตองบ้างคะยกมือขึ้นแอปปอนั้นไปมาแล้วนะคะแอปปอขอเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งค่ะทุกคนเพราะว่าอีกชุดหนึ่งจะไปอีกมุมหนึ่งนะคะ มาทั้งทีก็ขอใส่หลายชุดหน่อยค่ะ พอจะไปอีกมุมหนึ่งก็เจอน้องๆมาขอถ่ายรูปอีกแล้วนะคะ อันนี้น้องๆบ้านขุนหาดค่ะแอปปอกับพ่อก็มาโซนนี้กันต่อค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่เราจะต้องเดินตอกแตกขึ้นไปบนเขานะคะ เพื่อไปดูวิวที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ ก็ต้องใช้พลังงานที่เหลือล้นของตัวเองนะคะ ขึ้นไปค่ะนี่ประตูทางเข้าทางนี้นะคะ แล้วก็เดินไปกันค่ะแอปปอนั้นก็ขอดมดอกบัวตองสักหน่อยสิกลิ่นมันเป็นยังไงนะคะ ว่ามาถึงตรงนี้แล้วค่ะ เดินขึ้นดอยกันนะคะ อยากจะบอกว่าไม่เหนื่อยเลย ดอยไม่สูงเท่าไหร่เลยนะคะ ยังไม่ถึงยอดเลยค่ะ มาคือเกิงต่างนี่ถ่ายวิวให้ดูก่อนนะคะ วิวบรรยากาศที่นี่เนี่ยแอปปอมาถึงทุ่งบัวตองประมาณช่วงแบบบ่ายสามบ่ายสี่แล้วนะคะ แสงก็มีแบบประมาณนี้เลย ขอแบบยืนสูดอากาศซะหน่อยนะคะ อยู่บนยอดทั้งทีต้องสูดออกซิเจนเข้าปอดเยอะๆโหลมเพลมพัดทุ่งบัวตองปลิวสวัยนะคะ อย่างเขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยปอปอก่อน นี่แหละค่ะทุกคนทุ่งบัวตองที่แอปปอฝันไว้อยากจะมานานแล้วนะคะ เห็นเขาถ่ายรูปลงแต่ไม่มีโอกาสได้มาเลยค่ะ ปีนี้ก็มาเลย มาถึงยอดสูงสุดแล้วนะคะ ก็เจอ เอฟ ซี อีกแล้วค่ะ เข้ามาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ ถึงยอดสุดนะคะ ก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยค่ะ ที่ระลึกนะคะ มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยต้องเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ การบานของดอกบัวตองนี้นะคะ มาแอวกันได้นะคะ ดอกบัวตองยังไม่รวยนะ ถ่ายรูปกับพ่อซะหน่อยก่อนกลับค่ะทุกคน ก่อนจะกลับนะคะ ก็มี พี เอฟ ซี มาขอแอปปอถ่ายรูปเหมือนเดิมค่ะ ไปจริงๆแล้วนะคะ บรรยากาศแบบนี้คือดีมากๆเลยแอปปอชอบมากเลยค่ะ ลมโกรกหน้ามากเลย บ๊ายบาย